สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูแอนนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาทำการติวข้อสอบกันนะคะเด็กๆ สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมนะคะ 1 ได้แก่สมุดสำหรับจดบันทึกข้อมูลนะคะ 2 ปากกาหรือดินสอก็ได้นะคะสำหรับไว้เขียนนะคะ และ 3 ก็คือการเตรียมใจให้พร้อมนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มฝึกการทำข้อสอบกันเลยนะคะ
ค่ะสำหรับข้อนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ เขาบอกว่าธนาคารสเปิร์มนะคะได้รับบริจาคเซลล์สืบพันธุ์จากชาย 3 คนนะคะที่มีลักษณะเด่น ดังนี้นะคะ คนที่ 1 ตาสองชั้น มีลักยิ้ม สติปัญญาดีนะคะ คนที่ 2 จมูกโด่ง สติปัญญาดี ไม่มีโรคทางพันธุกรรม คนที่3นะคะ จมูกโด่ง ตาสองชั้น มีลักยิ้มนะคะ สตรี4คนนะคะ ที่มีบุตรยากและพวกเธอนะคะ ต้องการมีบุตรที่มีจมูกโด่ง มีลักยิ้ม และมีสติปัญญาดี ลักษณะเด่น 3 อันนี้นะคะ เขาจึงได้เข้ารับการปรึกษาและขอรับบริจาคเซลล์สืบพันธุ์ โดยสตรีทั้ง 4 คนนะคะ มีลักษณะและใช้เซลล์สืบพันธุ์จากธนาคารสเปิร์มดังตารางนี้เลยนะคะ โดยที่คนแรกนางจอนะคะ มีลักษณะตาชั้นเดียวนะคะ จมูกโด่ง ไม่มีลักยิ้ม เขาใช้เซลล์สืบพันธุ์ของผู้ชายคนที่2นะคะ นางฉอนะคะ สติปัญญาดี มีลักยิ้ม จมูกโด่งนะคะ เขาใช้เซลล์สืบพันธุ์ของผู้ชายคนที่3นะคะ ต่อไปนางชอ เขาตาชั้นเดียวนะคะ มีลักยิ้มและจมูกโด่ง เขาใช้เซลล์สืบพันธุ์ของคนที่3เช่นกันนะคะ นางยอนะคะ ตาสองชั้นนะคะ สติปัญญาดี ไม่มีโรคทางพันธุกรรม เขาใช้เซลล์สืบพันธุ์ของผู้ชายคนที่1นะคะ จากข้อมูล สตรีคนใดมีโอกาสมากที่สุดที่จะได้บุตรตรงตามลักษณะที่ต้องการครบถ้วนก็คือลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้ จมูกโด่ง มีลักยิ้ม มีสติปัญญาดี 3 อันนี้นะคะ เรามาดูคนแรกก็คือนางจอ จอจานคนนี้นะคะ เขา มีลักษณะเป็นแบบนี้ เขาอยากใช้เซลล์สืบพันธุ์ของคนที่2นะคะ โดยที่2คนนี้เมื่อเอามารวมกันนะคะ ก็จะมีลักษณะเด่นดังนี้นะคะ รวมแล้วก็คือมีจมูกโด่ง สติปัญญาดี ไม่มีโรคทางพันธุกรรม นะคะ ต่อไป นางชอชิงนะคะ นางชอนะคะ มีลักษณะดังต่อไปนี้ที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะ เขาต้องการเซลล์สืบพันธุ์ของคนที่3นะคะ เมื่อเขาใช้เซลล์สืบพันธุ์แล้วนะคะ เขาจะได้ลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือมีจมูกโด่ง ตาสองชั้น มีลักยิ้ม สติปัญญาดี นะคะ ต่อไปนางชอนะคะ ชอช้าง เขามีลักษณะดังต่อไปนี้ เขาต้องการเซลล์สืบพันธุ์ของผู้ชายคนที่3เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเขาได้แล้วนะคะ เขาก็จะมีลักษณะ ดังต่อไปนี้ก็คือมีจมูกโด่ง ตาสองชั้น มีลักยิ้ม นะคะ ต่อไปนางยอนะคะ ยอผู้หญิง ลักษณะของเขานะคะ เขาอยากได้เซลล์สืบพันธุ์ของผู้ชายคนที่1นะคะ โดยที่เขาได้แล้วก็จะได้ลักษณะดังนี้นะคะ ได้ตาสองชั้น มีลักยิ้มและ สติปัญญาดี อันนี้คือสิ่งที่เขาได้ในแต่ละคน แต่โจทย์ของเราบอกว่า โอกาสมากที่สุดที่จะได้บุตรตรงตามลักษณะที่ต้องการครบถ้วนนะคะ 3 อันนี้ คนแรกจมูกโด่งมีไหมคะ มี มีลักยิ้มไหมคะ มีลักยิ้มไหมคะ ไม่มีลักยิ้มนะคะ ต่อไป นางฉอนะคะ จมูกโด่งมีไหมคะ มีใช่ไหมคะ มีลักยิ้มมีไหมคะ มี มีสติปัญญาดีมีไหมคะ มี เพราะฉะนั้นคนนี้ครบชอชิง เอ้ย ข้อชอชิงตอบข้อ2นะคะ ต่อไป ข้อที่3นางชอ จมูกโด่งมีไหมคะ มี มีลักยิ้มมีไหมคะ ขาดอะไรคะลูก ขาดสติปัญญานะคะ ลักษณะทางสติปัญญาเขาไม่มีนะคะ ต่อไป ข้อ4นางยอนะคะ จมูกโด่งมีไหมคะลูก ลักษณะของจมูกโด่งไม่มีนะคะ มีลักยิ้มใช่ไหมคะ มีสติปัญญาดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่ถูกก็คือข้อที่2นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับข้อนี้นะคะเขาบอกว่าภูผานำสัตว์มา 5 ชนิดนะคะ วัดอุณหภูมิของสัตว์แต่ละชนิดได้ดังนี้นะคะ แล้วบันทึกลงในตาราง และเมื่อนำสัตว์ทั้ง 5 ชนิดนะคะ ไปปล่อยในน้ำที่อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็วัดอุณหภูมิ จากนั้นนำไปปล่อยในห้องที่มีอุณหภูมิอากาศเท่ากับ 28 องศาเซลเซียสนะคะ ก็บันทึกผลตามตารางดังนี้นะคะ เราลองมาดูในแต่ละชนิดกันนะคะ เริ่มจาก A นะคะ ก่อนทำการทดลองนะคะ วัดได้ 20 องศาเซลเซียสนะคะ เมื่ออุณหภูมิของน้ำ 20 องศา มันก็ได้ 20 องศา เมื่ออุณหภูมิอากาศ 28 องศา มันก็ได้ 20 องศา นะคะ แสดงว่าชนิด A อุณหภูมิคงที่ใช่ไหมคะ ต่อไปชนิด B นะคะ ก่อนทำการทดลองได้ 25 องศา เมื่อเอาไปใส่ในอุณหภูมิของน้ำ 20 องศา มันได้ 20 องศา เมื่อเอาไปไว้ในห้องที่มีอุณหภูมิอากาศ 28 องศา มันได้ 28 องศา จะสังเกตเห็นว่า B จะมีอุณหภูมิเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศใช่ไหมคะ จะไม่คงที่ใช่ไหมคะ ต่อไป C ก่อนทำการทดลองได้ 30 องศา ที่อุณหภูมิ 20 องศาก็ได้ 30 องศา ที่อุณหภูมิอากาศ 28 องศาได้ 30 องศา สังเกต C ก็คงที่ใช่ไหมคะ ต่อไป D ก่อนทำการทดลอง 32 องศา อุณหภูมิของน้ำ 20 องศาวัดได้ 32 องศาเช่นกัน อุณหภูมิอากาศ 28 องศาวัดได้ 30 องศา แสดงว่าชนิด D ก็คงที่ใช่ไหมคะ ต่อไป C ต่อไป E นะคะ ก่อนทำการทดลอง 27 องศา ที่อุณหภูมิของน้ำ 20 องศาได้ 20 องศา ที่อุณหภูมิอากาศ 28 องศาได้ 28 องศา จะสังเกตเห็นว่า B กับ E นะคะอุณหภูมินะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมนั่นเองใช่ไหมคะจากข้อมูลนะคะ สัตว์ชนิดใดไม่นะลูก ไม่จัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมด นะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เรามาดูที่ อุณหภูมิของมันนะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เป็นสัตว์ที่ จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์เลือดอุ่นนั่นเองนะคะ จะมีอยู่2แบบนะคะ ก็คือมีสัตว์เลือดอุ่นกับสัตว์เลือดเย็นนะคะ สัตว์เลือดเย็นก็คือสัตว์ที่มีอุณหภูมิร่างกายไม่คงที่นะคะ อย่าง B กับ E นะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิของสภาพอากาศนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น กลุ่มของปลานะคะ สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก แล้วก็สัตว์เลื้อยคลานนะคะ พวกนี้จะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของสภาพอากาศนะคะ ต่อไปสัตว์เลือดอุ่นนะคะ เป็นสัตว์ที่มีกลไกในการรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ อย่างเช่น A C D นะคะ ร่างกาย อุณหภูมิของเขานะคะจะคงที่ตลอดนะคะ ไม่ว่าสภาพอากาศภายนอกจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ก็ตามนะคะ อุณหภูมิร่างกายของเขาก็จะคงที่นะคะ ได้แก่สัตว์ปีกกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอันนี้นะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าไม่จัดนะคะลูก ไม่จัดอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แสดงว่ามันต้องมีอุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ที่มีอุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศก็คือ B กับ E ใช่ไหมคะ อยู่ข้อไหนคะลูก อยู่ข้อที่ 3 นั่นเองนะคะ เรามาดูข้อแรกนะคะ ข้อแรก A เป็นสัตว์ เลือดอะไรคะลูก สัตว์เลือดอุ่นใช่ไหมคะ ส่วน B เป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ เพราะว่า B สภาพเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศนะคะ ไม่คงที่ ต่อไปข้อที่ 2 A คงที่ใช่ไหมคะ เป็นสัตว์เลือดอุ่น D ก็ คงที่เป็นสัตว์เลือดอุ่นเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปข้อ 3 B ไม่คงที่นะคะ E ก็ไม่คงที่นะคะ C คงที่ไหมคะลูก คงที่ D คงที่ไหมคะ คงที่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกก็คือข้อที่ 3 นั่นเองนะคะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำได้ไหมคะ ครูอยากให้เด็กๆนะคะ กลับไปทบทวนสิ่งที่เด็กๆบันทึกลงในสมุดนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะทำการทดสอบนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นการทบทวนความรู้นะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปทดสอบก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ